สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ Story of Love นะคะ ซีรีส์ประจำวันพระมาแล้วค่ะ วันนี้เราใช้ไพ่สำรับสีสันสดใสมาก มาดูกันว่า Energy วันนี้จะสดใสเหมือนสีไพ่หรือเปล่านะ Star Bright Tarot ค่ะ เป็นสำรับที่เปิ้ลเพิ่งได้มาใหม่ในปีนี้เลยเนาะ แล้วก็สีสวยมาก ตอนแรกว่าจะทำรีวิว แต่ว่าก็ขอพักเอาไว้กันละกัน เนื่องจากว่าสำรับนี้เปิ้ลน่าจะเอามาสอนเนาะ เผื่อใครสนใจอยากจะเรียนนะ มันมีความว้าวค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งการเอาไพ่ทาโร่เนาะ มีทั้งโหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ แล้วก็สี แล้วก็ตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องในการทำนายอ่ะเพราะฉะนั้นใครยังไม่มีสำรับนี้ก็ไปสอยกันมาได้ แล้วก็จะได้มาเรียนกันเนาะ หรือว่าลองดูหน้าไพ่ก่อนก็ได้ค่ะ พอเราไม่ได้ทำรีวิวอ่ะ เปิ้ลก็เลยเอามาทำ Story of Love ให้ดูเลย เผื่อว่าได้เห็นหน้าไพ่ไป แล้วก็ดูวิธีการอ่านของเปิ้ลว่า เฮ้ย สำรับเนี้ยคุณจะสนใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับสายที่แบบสะสมไพ่เนาะอ่ะแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้สะสมอยากจะมาดู energy ความรักเฉยๆ ก็สามารถดูได้เลยว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง Star Bright นะคะ พลังงานเหมือนเดิมเลยค่ะ ด้านบนเป็นพลังงานฝั่งของคุณหรือคนในช่องของเปิ้ลเนาะ ด้านล่างเป็นพลังงานของใครอีกคนนึง ถ้าคุณโสดอยู่เป็นเนื้อคู่ของคุณ เขากำลังทำอะไรอยู่ หรือว่าอาจจะเป็นคู่กรณีของคุณที่คุณดิวดิวอยู่ก็ได้ว่าจะเป็นยังไง แล้วแต่ไพ่จะเล่าเนาะ ซีรีส์ของเราทำทุกวันพระ เพราะฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับ ลองฟัง Energy ดูก่อนค่ะว่าตรงกับคุณหรือเปล่า เป็นเรื่องราวความรักของคุณไหม อดีตปัจจุบันหรืออนาคตก็ได้ ถ้าเกิดคุณฟังแล้วมันไม่ตรงกับคุณ แต่ว่าเออชอบวิธีการอ่านหรือว่ามันสนุกดีเรียนอะไรอย่างนี้เนาะ ลองไปฟัง อี พี ก่อนๆได้ค่ะ อี พี นี้ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วเลขสวยมาก แปลว่าก่อนหน้านี้อีก เจ็ดสิบหก อี พี คุณไปลองฟังได้ค่ะว่าอาจจะมีบาง อี พี ที่ตรงกับเรื่องราวของคุณก็ได้ เปิ้ลใช้ไพ่คนละสำรับหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะเห็น energy ของไพ่พอสมควรเนอะว่าสำรับไหนเนี่ยเขามีวิธีอ่านหรือเขามีการพูดหรือว่าเล่าเรื่องราวร้อยเรียงอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยด้านบนค่ะ อัศวินไม้ อัศวินดาบ แล้วก็ Devil จำได้ว่าคราวที่แล้วเนาะหรือ อี พี ที่แล้วก็ Devil ขึ้นมาที่คุณเหมือนกัน พลังงานผูกติดมากๆสำรับนี้มาก็ยังคงเป็น Devil อยู่ แต่ว่ามันมีอัศวินดาบกับอัศวินไม้ค่ะ เป็นไปได้สูงเลยค่ะว่าคุณมีเสน่ห์มาก และคุณอยู่ในภาวะของการที่เลือกไม่ได้ รักพี่เสียดายน้อง เออแบบคนนั้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ หรือมันอาจจะมีข้อดีข้อเสียทำให้คุณพันธนาการตัวเองแล้วตัดไม่ได้หรือเลือกไม่ได้ก็ได้ว่าจะเลือกคนไหนดีเนาะ มันเป็น energy แบบเห็นไหม infinity ค่ะ คือสับสน เลือกไม่ได้อะถ้าเกิด energy ของคุณมันเป็นไปได้แบบนี้เนาะ คือมีคนสองคนเข้ามา แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร เป็น energy ของคนที่แบบมีเสน่ห์มากอะไรอย่างเงี้ยเนอะเออแต่ว่าก็ต้องบอกว่าคุณก็ไม่ได้มีความสุขมากนะ คุณก็เหมือนแบบเออไม่รู้จะเอายังไงดีพันธนาการตัวเองกับอีกอันนึงค่ะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีหลายคนเนี่ยเปิ้ลมองว่าตัวคุณเองค่ะ มันมีการผูกติดอยู่กับใครคนนึงอยู่ แล้วก็มีความรู้สึกแบบมันหนักอึ้งเนาะมันเหมือนแบบอยากจะใช้สมองนะ แต่ก็แบบคือมันมีทั้งไม้ทั้งดาบใช่ไหมคือใจหนึ่งก็ถ้าใช้สมองมันก็ควรจะเลือกแบบนึง แต่ถ้าอีกใจหนึ่งเราใช้อารมณ์ความรู้สึกหรือว่าความต้องการอะ มันก็จะเป็นอารมณ์อีกแบบหนึ่งคือเหมือนเลือกไม่ได้ระหว่างความถูกต้องกับความถูกใจ เอาเป็นใช้คำนี้ก็แล้วกันเนาะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยยังวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่ และก็ตัดไม่ได้ เหมือนจะแบบจะต้องเลือกอะจะต้องตัดสินใจต้องทำอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันก็ เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วกันเนาะ มันยังอยู่ในภาวะหน่วงหน่วงอยู่ เพราะฉะนั้นเปิ้ลยังไม่เห็นว่าคุณตัดสินใจอะไร ถ้ามีคนสองคนเข้ามาคุณก็ยังไม่เลือก แต่ถ้าตัวคุณเองค่ะว่าแบบจะเลือกความถูกใจหรือความถูกต้องดีคุณก็ยังเลือกไม่ได้ เช่นกันอ่ะเพราะฉะนั้นพลังงานของคุณเนี่ยเปิ้ลคิดว่าคุณมีคนอยู่ในใจหรือมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์แน่นอนคือไม่ใช่เป็นคน energy แบบโสดสนิทแบบแล้วเข้ามาดูว่าเมื่อไหร่เนื้อคู่จะมาอะไรอย่างงี้เนาะอันนั้นอาจจะเดี๋ยวต้องไปดูคลิปอื่นเดี๋ยวเปิ้ลจะทำคลิปสำหรับคนโสดให้ก็แล้วกันเนาะอันนี้รับปากไว้แล้วนะเดี๋ยวรอเวลาแป๊บหนึ่งนะต่อมา energy อีกฝั่งหนึ่งค่ะอาจจะเป็นคนที่คุณกำลังอึดอัดอยู่อาจจะเป็นหนึ่งในนี้ก็ได้หรือเป็นยังไงเรามาดูกันค่ะพลังงานอ่าหนึ่งถ้วยนะคะสิบดาบแล้วก็เก้าเหรียญ ทำไมมันมีความสิบดาบเนี่ยเปิ้ลก็อยากรู้เหมือนเหมือนต้องบอกงี้นะพลังงานคุณสองคนความลิงก์กันคือตัดกันไม่ขาดมีความผูกพันกันถ้าเกิดคุณไม่ได้เลือกไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะมันเหมือนคุณสองคนมีความพันธนาการกันอยู่แต่ว่ามันก็มีความ เขาเรียกอะไรอะไม่ได้มีความหนักแน่นมากพอมีความเหมือนไม่รู้จะเลือกอะไรดีเพราะตัวคุณเองก็มีความเหมือนแบบเออจะเลือกถูกต้องหรือถูกใจจะเลือกคนไหนดีในขณะที่เขาก็จะโสดหรือจะแบบเริ่มต้นใหม่หรือจะยังไงอะไรเงี้ยมันก็มีความเหมือนสองจิตสองใจเหมือนกันเดี๋ยวเปิ้ลขอดูสิบดาบให้คนคนนี้หน่อยนะว่าสิบดาบของเขา energy คืออะไรคะจบความสัมพันธ์มาหรือว่าไม่กล้าเริ่มต้นหรือคืออะไรคะสิบดาบในที่นี้ของเขา <laughs> โอ้ย <laughs> อืม กลัวเป็นพลังงานของความกลัวความรักคือไม่กล้าเริ่มต้นใหม่เปิ้ลคิดว่าไม่ว่าความสัมพันธ์นี้นะคนคนนี้เนี่ยเขาจบความสัมพันธ์มาเขาโสดอยู่หรือใดๆแปลว่าเขาเคยความผ่านความผิดหวังมาหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่มันเคยมีบาดแผลกันแล้วพอจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อะถามว่ามันมีความลังเลสองจิตสองใจค่ะว่าจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณดีไหมเพราะว่าจริงๆเหมือนโสดมันก็เหมือนจะดีนะแต่มันก็มีความพันธนาการผูกพันอย่างบอกไม่ถูกแต่ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อะมันจะต้อง มันจะต้องมีปัญหาแน่ๆเลยมันจะสุขจริงๆไหมหรือว่ามันจะทุกข์อีกอะไรเงี้ยทำไมเราถึงตัดเขาไม่ขาดนะอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็น energy ฝั่งของเขา หรือถ้ามันไม่ใช่คุณเนาะที่มันมีปัญหา toxic วนไปวนมาวนไปวนมามันก็แปลว่าเขาเคยเจ็บปวดในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะมันก็เลยทำให้เขาไม่กล้าเริ่มต้นใหม่เอ๊ะการที่เขาโสดเนี่ยเก้าเหรียญมันเป็นไพ่ของการโสดใช่ไหมโสดก็ happy ดีมีเงินมีทองมีการงานอะไรที่ดี อะไรเงี้ย เราจะมีความรักความสัมพันธ์ทำไม แล้วเพิ่มพลังงาน toxic ให้กับตัวเอง หรือว่าทำให้เราต้องเครียด ควรไหมนะ อะไรเงี้ย แต่ก็ต้องบอกเขาว่า energy ของคุณสองคนมันผูกติดกันมาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณเป็นเคสของการที่มีสองคนเลือกไม่ได้ มันก็จะมีภาวะของการที่มีคนคนหนึ่งแหละที่คุณตัดไม่ได้ ส่วนเขาก็เหมือนกัน เขาก็จะเหมือนรู้สึกว่าตัดคุณไม่ได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันเหมือนทำไมไม่รู้ว่ามันมีความไม่พอดีอยู่ เพราะว่าถ้ามันง่ายอ่ะเปิ้ลคิดว่าคุณสองคนน่าจะเลือกได้เนาะ แต่ทำไมไม่รู้มัน energy มันยังไม่ได้บอกเนาะ มันแค่บอกว่าเหนื่อยจังเลย มันเลือกไม่ได้ แต่ก็ตัดไม่ขาดประมาณนี้ อ่ะ เรามาดูต่อค่ะ และ energy จะเป็นยังไงต่อ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปไหนไพ่เล่าเรื่องที เลือกไม่ได้สับสนว้าวุ่นแล้วยังไงต่อ มาค่ะ สามถ้วย เจ็ดไม้ สองถ้วย อืม สี่ถ้วย อ่ะ นะ ตอนนี้มันเหมือนสถานการณ์ความสัมพันธ์มันมีความยังไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณ เพราะฉะนั้นมันจะมีภาวะของความเดี๋ยวมา เดี๋ยวไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวไป เปิ้ลไม่เห็นว่าคุณสองคนถึงขั้นขาดไม่คุยกันนะ แต่ว่ามันจะมีภาวะของการพักเบรกเหมือนกัน เหมือนพักแล้วก็ไปคิดทบทวน เพราะอย่างที่บอกว่าตัวคุณเองเป็นเดวิลอ่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าทำไมพลังงานมันเยอะจังเลยอย่างที่บอก แล้วก็เฮ้ยจะเอายังไงดี แล้วก็สับสนแปรปรวน มันไม่มีความมั่นคงชัดเจนเด็ดขาดขนาดนั้น เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะอยากขอเวลานิ่งๆเนี่ย meditation เป็นการแบบอยู่นิ่งๆกับตัวเองก่อน เพื่อคิดทบทวนหาคำตอบว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการอะไร ตอนนี้ทำไมมันภาวะมันแบบเออเหมือนจะมีคนเข้ามานะ เหมือนจะมีเสน่ห์นะ แต่ทำไมมันเบื่อเซ็งไม่อยากสานสัมพันธ์ หรือว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีแค่คนเดียว คุณก็รู้สึกว่าเออคุณขอคิดดูก่อนได้ไหมว่าตกลงคุณจะเลือกความถูกใจหรือความถูกต้องดี หรือจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ดีอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ในใจคุณอะคือคุณก็ยัง continue ความสัมพันธ์นี้กับเขานั่นแหละ ยังมีการพูดคุยสานสัมพันธ์กัน แล้วก็ยังมีความพยายามที่จะไปให้ถึงจุดที่เป็นคู่รัก มันคิดว่าคุณยังมีความหวังอยู่เนาะ แบบเนี่ย ถ้าเกิดกรณีที่เป็นสามคนอะคุณอยากจะพยายามเลือกใครสักคนหนึ่งให้เหลือแค่สองคน ในกรณีที่คุณเป็นคนเลือก หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนเลือกเนาะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่กล้าสานสัมพันธ์ และคุณอะพยายามเป็น energy ของฝั่งคุณที่เป็นคนพยายามเนาะ พยายามจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยให้เปลี่ยนจากเพื่อน เปลี่ยนจากคนที่แบบเป็นคนที่มากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟน ไปเป็นถึงจุดที่เป็นคนรักให้ได้ อืม คิดวิธีอยู่เนาะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เหมือนแบบเอออยากอะ แต่ว่าถามว่ามันเป็นไปได้ไหมในระยะเวลานี้มันอาจจะต้องใช้ความพยายามเยอะเนาะ ซึ่งในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะตบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดังถูกปะ เพราะฉะนั้นเปิ้ลมองว่ามันก็เลยมีความเหมือนใจคุณอะอยากพัฒนาให้เป็นคนรักกับคนคนหนึ่ง แต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะยังนิ่งๆอยู่ อาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยสร้างความอึดอัด สร้างความไม่ได้ดั่งใจให้กับคุณมากพอสมควร ในเมื่อถ้าเกิดคุณทำอะไรไม่ได้ คุณก็อาจจะต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็นิ่ง พยายามแบบสงบสติอารมณ์ให้ได้มากเนอะ เพราะว่าจริงๆแล้วในใจคุณเป็นเดวิลอะ ก็เลยมองว่ามันก็อาจจะมีความว้าวุ่นเยอะมากพอสมควรอะ แล้วเขาจะทำยังไงคะ ในเมื่อคุณชัดเจนแล้วนะ เปิ้ลเห็นว่าคุณ เลือกอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือว่าถ้าเกิดมีสองคนก็แบบเออมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งแหละฉันอยากมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยเออจะเป็นคนไหนดี ในขณะพลังงานฝั่งของอีกคนหนึ่งนั้น Sun Page of Wands ค่ะ Six of Pentacles อือฮึ โอเคเขาก็สานสัมพันธ์กับคุณนะแต่ตัวเขาเองอะคือเปิ้ลมองว่า energy เขาอะเหมือนเหมือนอยากไปเรื่อยๆอยากมีความสนุกสนานก่อนคือคุณเป็นสีสันคุณเป็นความสนุกทำให้เขาอะไม่สามารถตัดคุณได้เนาะ อยากจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปฝั่งคุณอะมีความใจร้อนกว่าเขาเท่าที่เปิ้ลเห็นคือเขามีไม้เหมือนกันนะเขามีเด็กถือไม้แต่เด็กถือไม้ energy มันคือเป็นอะไรที่ยังไม่ได้จริงจังชัดเจนเนาะยังมีความเหมือนแบบสนุกสนุกมีไพ่แบบเออคุยกับคุณแล้วมันมีความสุขเนาะคือเขาอาจจะยังไม่ได้รู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความรักหรือเปล่าแต่เฮ้ยเขารู้สึกดีเวลาคุยกับคุณก็ยังอยากไปต่อไพ่หกเหรียญเป็นไพ่ของการขอขอโอกาสเนาะแปลว่าก็ยังอยากสานสัมพันธ์กับคุณยังอยากพูดคุยกับคุณนะแต่มันยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเออแบบรักไหมก็ยังไม่แน่ใจอะไรประมาณเนี้ยแต่คุยแล้วมีความสุขคุยแล้วสนุกคุยแล้วเหมือนแบบผ่อนคลายแบบนี้ก็ได้ในขณะที่ฝั่งของคุณอะคือแบบถ้าเกิดคุยกันอะมันแปลว่าเป้าหมายของคุณมันคือจะต้องไปเป็นถึงคู่รักเป็นแฟนกันเป็นอะไรเงี้ยแต่ฝั่งเขาอะ energy ของเขามันยังไม่ได้ไปคิดไกลขนาดนั้นเขาคิดแค่ว่าเออโอเคอยากจะคว้าโอกาสนี้ไว้แล้วก็คุยด้วยแล้วก็มีความสุขก็อยากค่อยเป็นค่อยไปก่อนอะเพราะฉะนั้นความเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยเนี่ยก็เลยคิดว่าเป็น energy ฝั่งของคุณมากกว่าแต่ถ้าเกิดคุณปล่อยวางค่อยเป็นค่อยไปได้มันก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้ไม่แย่เนอะเพราะ energy ฝั่งของเขาอะมันก็สนุกสนานมีความสุขนะและยังไงต่อไปคะความสัมพันธ์นี้ มา สี่ถ้วย <laughs> ความเซ็งอยู่ที่คุณจริงๆเก้าถ้วยค่ะ ห้าถ้วยโอ้โหเป็นแบบพลังงานอีโมมากเลยเนี่ยใต้สำรับยังเป็นมูนอีกพอคุณพยายามเยอะๆแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ดั่งใจคุณอยากพัฒนาไปเป็นแฟนแต่ตัวเขาเองมันเหมือนสนุกสนุกอ่ะมันก็เลยจะมีความดราม่าในตัวคุณเหมือนกันนะเปิ้ลแนะนำว่าถ้าคุณอยู่ในภาวะเนี้ยให้คุณระมัดระวังเรื่องอารมณ์ให้ดีเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าความสัมพันธ์นี้แย่แต่ว่าตัวคุณเองอ่ะมีความคาดหวังเยอะเนาะแล้วพอมันมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนเฮ้ยเหมือนเขาจะมาพูดคุยกับคุณแต่พอไม่พัฒนามันเหมือนเขาเลี้ยงไข้คุณหรือเปล่านะหรือว่าเขาแค่มาเล่นๆถ้าเกิดไม่จริงจังจริงใจอ่ะฉันไม่คุยแล้วนะหรืออะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นอารมณ์ค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วพอคุณใช้อารมณ์เยอะคุณก็จะมีความเบื่อเซ็งแล้วก็มีความผิดหวังเสียใจกับความสัมพันธ์นี้ได้ง่ายถ้าเกิดคุณแบบ เอ้ยหรือว่าจริงๆเขาแค่เหมือนคุยกับเราเล่นๆแค่แค่แบบหยอดหยอดแค่เช็คเรตติ้งหรือว่าไม่ได้แบบตั้งใจจะพัฒนากับเราจริงๆนะแล้วคุณก็จะมีความดราม่าค่อนข้างเยอะนะ energy ของคุณมันมีความสวิงสูงมากเลยอะเพราะว่าเราเสพติดเขาเยอะเนาะพอเราไปโฟกัสเขาเยอะเกินไปแล้วเราอยากพัฒนาความสัมพันธ์มากๆในเมื่อสถานการณ์อะมันเป็นเรื่องของคนสองคนเนาะแล้วมันพัฒนาไม่ได้อะมันเป็นแค่ฝั่งเราที่อยากพัฒนามันก็ ทำอะไรไม่ได้มาก เปิ้ลก็แนะนำว่าจริงๆแล้วอย่าพยายามสมดุล คือคุณเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่น เรื่องงาน เรื่องตัวเอง เรื่องแบบดูแลตัวเอง สุขภาพ passion การงาน การเงิน ครอบครัว เพื่อนฝูง อะไรก็ได้ ที่มันมีการ portion ไปจากคนคนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่แบ่งเลยเนี่ย คุณเหมือนถาโถมอะกับตัวเขามากเกินไป มันจะเกิดภาวะหน่วงๆแบบนี้แน่นอนนะ เพราะจาก energy เปิ้ลเห็นว่าคุณหน่อยมากมากมากนะ <laughs> แล้วเขาล่ะจะเป็นยังไงต่อไป แล้วเขาล่ะ จะ action ทำอะไรไหม World อ่า Warning Moon Eight of Swords อืม เขาก็ไม่แน่ใจ คือว่ารู้สึกว่าคุณอะชัดเจนแล้วว่าคุณรักเขา เพราะฉะนั้นคุณก็จะมีความดราม่าในตัวเองสูง มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เฮ้ย เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกัน คุณรู้นะว่าคุณรักเขา ไม่งั้นอารมณ์คุณจะไม่เยอะขนาดนี้ ในขณะที่ฝั่งเขามันคิดว่าเขามองว่าคุยกับคุณแล้วมีความสุขสนุก แต่เขายังไม่รู้ว่ามันคือความรักไหม อย่างที่เปิ้ลบอก มันมีไพ่ของพลังงานของการที่แบบ เฮ้ย อึดอัดอะ คือยังไงดีอะ คือแบบบางทีคุณเลยอาจจะรู้สึกว่าเขามามาหายหาย เพราะว่าพอเวลาเขาคุยกับคุณมันดีมากเลย แต่พอมานั่งคิดว่าจริงๆแล้วแบบเขารู้ความต้องการของคุณอะว่าคุณอยากพัฒนาไปมากกว่านี้ ไปเป็นแฟนอยากชัดเจน แต่เขาให้ความให้คำตอบคุณไม่ได้ หรือยังให้สิ่งที่คุณอยากได้ไม่ได้ มันก็จะสร้างความอึดอัด พอสร้างความอึดอัด แล้วเขามองหน้าคุณไม่ติด มันก็จะเป็นภาวะของการถอย นึกออกปะ ถอยไปตั้งหลักอะไรเงี้ย แล้วก็แบบไปอยู่นิ่งๆคนเดียว แล้วคุณก็จะงงว่าเฮ้ยตกลงเขายังไง มันเหมือน energy เขาอะก็มีความไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นมันจะถอยเข้าถอยออกถอยเข้าถอยออก มันก็จะส่งพลังงานอันนี้กลับมาหาคุณ ให้คุณรู้สึกว่าเออคุณก็เฮ้ยตกลงเขาแบบจริงจังจริงใจกับเราหรือเปล่านะ หรือว่าเขาหลอกเรา แต่จาก energy ที่เปิ้ลเห็นอะ เปิ้ลต้องบอกว่าเขาอะไม่ได้รู้สึกอยากหลอกคุณหรืออะไรเลยนะ เขาเป็นพลังงานของการที่เขาจริงจังจริงใจกับคุณ มีความรู้สึกแฮปปี้กับการที่ได้คุยกับคุณ แต่แค่เขาไม่รู้ว่าความรู้สึกเนี้ยมันคือความรักหรือเปล่า เคยเป็นไหม หมายความว่าเราอะรู้สึกว่าเราอยากคุยกับคนคนนี้นะ มีความสุขที่ได้คุยกับคนคนนี้นะ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันคือความรักหรือเปล่า ในขณะที่เรารู้ละว่าอีกฝั่งนึงอะเป้าหมายปลายทางที่เขาต้องการคือต้องการเป็นแฟนกับเรา ต้องการชัดเจน เขารักเรามากๆ แล้วพอเราไม่รู้ตัวว่าเราจะทำไง การคุยกับคนคนนั้นไปเรื่อยๆ เราจะทำร้ายเขาไหมนะ ในเมื่อเรายังไม่รู้ตัวเลย มันเลยเป็นภาวะของการที่เขาอะถอยเข้าถอยออก ถอยเข้าถอยออก อืม แต่คุณก็จะมีความรู้สึกในมุมของคุณไงว่า เฮ้ย ตกลงยังไงเนี่ย คือถ้าถ้าไม่ชอบก็คือไม่ต้องมาคุยเลย หรือว่าแบบถ้าถ้าจะคุยและชอบก็คือต้องสานสัมพันธ์เลย เห็นวิธีคิดไหมคะว่ามันมีความวิธีคิดที่มันต่างกัน คือคุณอะชัดเจนไงว่าคุณรักเขา แล้วคุณแค่รอคอยให้เขาพัฒนากับคุณ พอเขาไม่พัฒนาหรือเขาเหมือนแบบ flirt flirt คุยเล่นๆสนุกสนุกคุณก็รู้สึกนอยแล้วว่าเฮ้ยตกลงเขาเลี้ยงไข่คุณเขาแค่คุยเล่นๆเขาไม่ได้จริงจังจริงใจหรือเปล่า จริงๆมันเปล่านะ คือมันมองว่าเขาจริงจังจริงใจกับคุณ แต่แค่ว่าเขา ยังรู้สึกว่ามันเร็วเกินไปที่จะให้คำตอบคุณว่ามันคือความรัก แต่พอคุณชัดเจนจริงจังมากๆ เขาก็กลัวว่าไอ้การที่เขาไม่รู้ตัว แล้วก็ไม่รู้ด้วยมันยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่ว่า ถ้าสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่าเขาไม่ได้รักคุณเนาะ เขาแค่เหมือนอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเขาเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นการทำร้ายคุณหรือเปล่า หรือว่าคุณจะแบบยังไงกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเลยมีภาวะความแบบงงๆอ่ะเนี่ย The Moon มันมีความวิตกกังวลทั้งคู่นะ เออ ในความสัมพันธ์นี้ อืม แล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปคะ มันแนะนำเลยว่าคุณอาจจะต้องไปโฟกัสอย่างอื่นจริงๆ มันจะทำให้พลังงานคุณเบาลง พอคุณเบาลง เวลาเขามาคุยกับคุณน่ะ เขาจะรู้สึกว่า energy คุณไม่หนัก ไม่ถาโถม และเขาจะไม่ถอย นึกออกปะ คือบางทีเราไม่รู้ตัวเนาะ energy ของเราอะเวลาเราคุยกับใครอะจริงๆเรารับรู้ energy ได้นะ เวลาใครที่อารมณ์ดราม่ามากๆอะแล้วเรามาคุยกับเขา คุณจะรู้สึกหน่วง คุณจะรู้สึกไม่ค่อยอยากคุย หรือพลังงานใครที่เขามีความทุกข์เยอะๆ คุณจะรู้สึกถูกปะแต่ถ้าเกิดคุณไปคุยกับคนที่เขาพลังงานแบบดีๆ บวกๆ คุณจะรู้สึกว่าเออคุยกับคนนี้แล้วมีความสุขจังเลย มันได้พลังใจหรืออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้น energy มันเป็นเรื่องของการที่เรารับรู้ได้ด้วย feeling นะ แต่มันอาจจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นตอนนี้พลังงานของคุณมันอาจจะดูถาโถมเขามากเลย แล้วทำให้เขารู้สึกกดดัน ทำให้เขาถอย แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไปโฟกัสอย่างอื่นเพิ่มเติม energy ของคุณเบาลง เปิ้ลเชื่อว่าเขาก็จะรู้สึกไม่กดดัน พอไม่กดดัน energy ของการที่มามาไปไปมามาไปไปถี่ๆอย่างเงี้ย มันก็จะน้อยลง มันมีความผ่อนคลายมากขึ้นเนอะ เออ เปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนั้น อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูได้ค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ แล้วยังไงต่อไปคะ แล้วคุณจะทำยังไงต่อไป เพราะเป็นอย่างนี้เนาะ อารมณ์ดราม่าแบบนอยเนี่ยนั่งเศร้าอยู่เงี้ย แล้วจะทำยังไงต่อ energy ต่อไปคุณจะทำยังไงต่อไปคะ หลังจากนี้ไป Death ว้าว Six of Wands Ace of Cups อ่า โอเค อยู่ๆคุณก็แบบนอยอ่ะ ด้วยความนอยอ่ะ เปิ้ลมองว่าคุณก็จะแบบ อ่า ไม่เอาละ ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบเนี้ย คุณ คุณรู้สึกว่าคุณ คุณจิตใจคุณไม่ไหวอะไรเงี้ย เปิ้ลก็คิดว่าคุณก็จะเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์นี้ แล้วไปโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วก็เหมือนหันหลังให้ความรักเลย โอเค ถ้าเกิดเขาไม่เลือก คุณก็จะวาง position เขาเป็นแค่คนรู้จักเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่แบบเป็นเพื่อนพี่น้องกันอะไรเงี้ย แต่ว่าโอเค งั้นฉันจะตัดใจละ ประมาณนี้ แล้วก็หันหลังให้ความรัก ไปโฟกัสเรื่องอื่น คือในใจลึกๆ เอาจริง มันก็คิดว่าคุณก็ยังรักเขาหรือยังชอบเขาอยู่นะ แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันเหมือนเราอึดอัดหรือด้วยความดราม่าอย่างที่เปิ้ลบอกเนอะ เมื่อกี้พลังงานของคุณไพ่ถ้วยหมดเลย แล้วเป็นพลังงานของความอีโมเยอะ เนี่ยแล้วมันขึ้นมาเป็น The Tower แปลว่าอยู่ๆคุณก็จะเหมือนแบบ อ่ะ ไม่เอาละ แล้วคุณก็ใช้อารมณ์ชั่ววูบ เปิ้ลไม่ได้คิดว่าคุณไม่รักเขานะ แต่ว่าคุณไม่รู้ว่าคุณจะหาทางออกกับเรื่องนี้ยังไง เพราะว่าถ้าเกิดคุณรอให้เขาตัดสินใจ มันเหมือนเขาตัดสินใจไม่ได้แล้วมันช้า ในขณะที่ฝั่งคุณก็เลยเออ ถ้าเกิดในเมื่อเธอไม่เลือกหรือเธอไม่ตัดสินใจ ฉันเลือกเอง ฉันเลือกจัดเธอให้อยู่ในภาวะของการเป็นเพื่อนพี่น้องหรืออะไรเงี้ย ไม่ไปต่อแล้วความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็เลือกตัดชึบ แบบ แบบอย่างรวดเร็วอะนึกออกปะเปิ้ลคิดว่าเขาอาจจะช็อกได้เหมือนกันนะถ้าเกิดมันเป็นภาวะแบบนี้อะแล้วเขาจะเป็นยังไงคะพอคุณไปนิ่งๆกับเขา Queen of Wands High Priestess Four of Wands ค่ะ อืม เขาก็เห็นว่าคุณกลับไปโฟกัสเรื่องงาน คือเขาอาจจะยังไม่ได้รู้ตัวนะว่าคุณอะไม่สนใจเขาแล้ว เพราะเปิ้ลบอกว่า เพราะเปิ้ลรู้สึกว่าคุณอะไม่ได้ถึงขั้นไม่คุยกับเขา ถ้าเขาทักมาคุณคงคุยนะ แต่ว่ามันเหมือนพอคุณไปโฟกัสที่การงาน แล้วคุณตัดเขาไปสนใจว่าโอเค คุณไปสนใจเรื่องงาน แล้ววางเขาเป็น position เป็นเพื่อนแบบไม่ได้รีบถาโถมที่จะเป็นแฟน เปิ้ลมองว่า energy เขาดีขึ้นนะ เออ เหมือนที่เราบอกเมื่อกี้ว่า ถ้าเกิดคุณไม่โฟกัสเขา เขาไม่อึดอัด เขาจะไม่มามาไปไป energy อันเนี้ยเปิ้ลมองว่าเขาก็จะเห็นคุณแบบ เออ คุณก็ดูมีแบบ มี มีพลังกายพลังใจในการทำงาน ดูเป็นคนแบบว่า working woman working working แบบ businessman หรือใดๆก็ตามอะไรเงี้ย มันเหมือนมีการโฟกัสในเรื่องหน้าที่การงาน แล้วเขาก็รู้สึกแบบ เออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ มันเหมือนคุณไม่ได้ไปถาโถมใส่เขาอะ energy ของเขาอะเนาะ อืม เปิ้ลมองว่าเขาก็มองคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะ คืออาจจะแบบพอคุณยุ่งๆ เขาก็อาจจะเหมือนแบบเออไม่กล้าเข้าไปคุยเยอะ แล้วคุณก็อาจจะนิ่งๆกับเขา ถามว่าคุยกันอยู่ไหม คุยกันอยู่ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเนาะ แต่เขาอะเฝ้ามองดูคุณตลอดเวลา ว่าคุณทำอะไรที่ไหนอย่างไร คุณสบายดีไหม คุณมีเสน่ห์แค่ไหนแล้ว การงานมั่นคงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย เปิ้ลคิดว่าเขาไม่ได้หายไปจากชีวิตคุณเลยนะ และยังไงต่อไปคะ พอคุณตัดสินใจทำแบบนี้และ energy ของคุณจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย พอคุณอะตัดสินใจแบบเลือกเองละว่าฉันจะไปโฟกัสอย่างอื่นนะ ไม่เอาละความรัก เปิ้ลไม่เห็นว่าคุณสนใจคนอื่นด้วยนะ เออ แล้วเป็นยังไงต่อไปคะ energy ของคุณ มาค่ะ Chariot Lovers ว้าว King of Swords ค่ะ Hermit อ่า โอเค คุณก็ยังเลือกคนคนนี้แหละ เปิ้ลไม่ได้คิดว่าคุณจะเลือกคนอื่นหรอกนะ คือมันมีคนเข้ามานะ แต่เปิ้ลก็คิดว่าคุณก็จะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือ อ่ะ คุณจะแบบเหมือนเขาเลยนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในที่นี้แปลว่าคุณจะไม่ได้ไปจีบคนอื่น แต่ว่าถ้ามันมีคนเข้ามาคุณจะโอเพนอ่า ใช้คำนี้แล้วกันเนอะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆดู คือจะไม่รีบในเรื่องความรักละ เพราะเหมือนที่ผ่านมาคุณไปกดดันตัวเองหรือเร่งรีบกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้มาก พอถึงตอนเนี้ย เออ ในเมื่อมันพัฒนาไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไง แล้วเอาเวลาไปโฟกัสที่หน้าที่การงานการเงิน พอคุณไปโฟกัสที่เรื่องอื่น ก็ต้องบอกว่าคุณกลายเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ พอคุณมีเสน่ห์เนี่ย แน่ แน่นอนมันจะมีคนเข้ามาเพิ่ม พอมีคนเข้ามาเพิ่ม คุณก็จะรู้สึกว่า โอเค งั้นฉันไม่รีบละ ฉันจะค่อยๆ ค่อยๆเลือก เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้ใช้หัวใจเยอะแล้วไง คุณจะใช้เหตุผลเยอะขึ้นในการที่เลือกว่า เออ เข้ากันได้ไหม เหมาะสมกันหรือเปล่า ค่อยๆคิด ค่อยๆวิเคราะห์ ไพ่ Hermit เป็นไพ่ของคนเลือกเยอะเลือกมากนะ เพราะฉะนั้นมันมีคนเข้ามา คุณจะค่อยๆเลือกค่ะ คุณจะไม่รีบในความสัมพันธ์นะ อืม แล้วฝั่งเขาล่ะ หนึ่งไม้ เจ็ดถ้วย Hierophant อือฮึโอเค เขาก็จะยังอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะ ยังอยู่ในชีวิตคุณแน่นอน แต่เขาก็จะยังไม่มั่นใจแหละว่า เฮ้ย คุณน่ะจะเลือกเขาหรือเปล่า เพราะว่าพอคุณ energy คุณถอยไปใช่ไหม มันกลายเป็นว่า เออ เขาก็รู้สึกสบายใจขึ้น ที่เปิ้ลเห็นนะ สบายใจขึ้นแล้วมันก็ค่อยเป็นค่อยไปได้ เพราะตัวเขาเองอ่ะ เปิ้ลคิดว่าเขาไม่รีบ เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกว่า เออ ก็คุยกับคุณแบบเนี้ย แล้วคุณก็คุยกับเขา และก็ไม่ได้รีบจนเกินไป ค่อยเป็นค่อยไป มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะง่ายๆมากกว่า แต่ในใจหนึ่งของเขาก็มีความรู้สึกสับสนนะ ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ย ถ้าเกิดคุณดูนิ่งๆแบบเนี้ย หรือจริงๆแล้วคุณคุยกับคนอื่น คุณมีคนอื่นมากกว่าเขานอกจากเขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งมันก็มีจริงๆแหละ เพราะเปิ้ลมองว่าคุณเป็น lover ถ้าเกิดคุณถอย energy จากเขาเนี่ย มันมีแนวโน้มสูงว่ามันจะมีคนเข้ามา ซึ่งพอคุณถอยเขาจะเป็นคนรุกใส่คุณเอง อืมนะ ซึ่งมันก็คิดว่ามันน่าจะดีมากกว่า แต่เขาจะไม่ได้ลุกแบบน่ากลัวนะ เขาก็จะชวนคุยนู่นนี่ ซึ่งพอคุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขาเยอะแล้วอะ มันก็ทำให้คุณไม่ได้ไปกดดันตัวเองหรือว่าดราม่าจนเกินไป มันจะค่อยเป็นค่อยไปกับไพ่ Hierophant เป็นไพ่ของการที่ยังสานสัมพันธ์กันไปอย่างมั่นคงนะ แล้วก็มีอะไรปรับจูนอะไรที่เข้ากันไม่ได้ หรือว่าคุยเล่นคุยหัวอะไรเงี้ย เออเปิ้ลก็มองว่า energy มันคือเป็นคนคุยคุยกัน เป็นคนคุยคุยกัน มันยังไม่ได้พัฒนาจนถึงขั้น อืม เป็นฟงเป็นแฟน มันใช้เวลานะ ความสัมพันธ์เนี้ยเปิ้ลมองว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เนี่ย คุณต้องไม่กดดัน แล้วคุณต้องไม่รีบ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก่อนมาเจอคุณ หรือเป็นเพราะว่ากับคุณเนี่ยแหละ เคยคบกันแล้วมันมีปัญหาความสัมพันธ์กัน พอมันกลับมาพูดคุยกันอะ มันนับหนึ่งเลยนะ แล้วว่าเขาจะไม่ได้กลับมาแล้วสมมติถ้าเกิดคุณเคยเป็นคนคุยหรือเป็นแฟนกันมาก่อน กลับมารอบนี้แล้วจะมาเป็นแฟนกันเลยไม่ มันจะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่เลย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะมันยังมีความหลอน มันยังมีภาพจำอะไรที่มันยังเป็นอะไรที่มันยังเจ็บปวดอยู่ในความสัมพันธ์พอสมควร เพราะฉะนั้นมันจะค่อยเป็นค่อยไป แต่ถามว่าขาดไหมแน่นอน energy ของคุณสองคนมันไม่ขาดจากกันค่ะ ไม่ว่าจะคุยกันมาก คุยกันน้อย มันจะคิดถึงกันตลอดเวลา แล้วก็ยังมีความรู้สึกแบบ มัน คือมันไม่ใช่เพื่อนอะนึกออกปะคือว่ารู้สึกว่า energy ยังไงมันก็ไม่ใช่เพื่อน มันต้องเป็นมากกว่าเพื่อน แต่ว่ามันอาจจะไม่สามารถบอกใครได้ เออ เราเป็นแฟนกับคนคนนี้นะ คนนี้คือคนที่แบบพิเศษเราคุยอยู่ แต่ว่ามันมีความพิเศษอยู่ในความสัมพันธ์นี้แน่นอน อืม เพราะฉะนั้นต่างคนต่างเข้าใจกันนะเนาะ อืม คุณจะเลือกคนใหม่ที่เข้ามาไหมคะ หรือคุณจะรอคนคนนี้ คุณจะเลือกคนใหม่ที่เข้ามาไหมคะ หรือคุณจะรอคนคนนี้ไหนดูหน่อยซิ Five Wands <laughs> สิบถ้วย อัศวินเหรียญ อือฮึ Three of Wands คุณยังรอคนเก่าอยู่ชัดเจนมาก คือคุณทะเลาะกับตัวเองนะ ว่าพอคนใหม่เข้ามา เฮ้ย เราจะให้โอกาสคนใหม่ดีไหมนะ ก็ให้นะ แต่พอคิดไปคิดมา เออ แต่ว่าภาพ ภาพ ภาพที่คุณเห็นน่ะ มันคือการที่คุณรอคอยคนเก่า หรือภาพที่คุณเห็นว่าการเป็นครอบครัว คนที่คุณรัก คนที่คุณอยากจะเป็นครอบครัวกับเขาอะ มันคือคนคนนี้นะ แล้วมันมีอัศวินเหรียญ คือ คือไพ่ของความมั่นคงเนาะ คุณไม่ได้รักใครง่ายๆ ด้วยความมี Hermit ด้วยเมื่อกี้ เปิ้ลมองว่าคุณเลือกเยอะเลือกมากพอสมควร คนที่เข้ามาคุณใช้สมองในการเลือก แต่มีคนนี้แหละ ที่ทำไมไม่รู้ ที่เปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าคุณใช้แค่สมอง แต่คุณจะมีความเสพติด มี passion มีความรัก คือมีครบเลยอะ ทั้งใช้หัวใจใช้สมอง แล้วก็ใช้อารมณ์ในการเลือกคนคนนี้ เพราะฉะนั้นมันจะยังไม่มีใครค่ะ ที่เข้ามาแล้วมันเติมเต็มคุณได้ทุกมิติเท่ากับคนคนนี้ เพราะฉะนั้นจากพลังงานเนี่ยคุณจะยังรอคอยเขาอยู่ รอคอยให้เขาพร้อมนะ แล้วมันถึงจะแบบสานสัมพันธ์ ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้บอกเขานะ เปิ้ลคิดว่าคุณรอแบบ รอแล้วก็ใช้ชีวิตของคุณไปอะไรเงี้ย เออ ส่วน ส่วน ส่วนคนเข้ามาคุณก็คุยเหมือนคุยเป็นเพื่อน คุยเหมือนแบบแก้เหงาหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้อะ แล้วในระหว่างที่คุณรอเขาเนี่ย เขาจะพร้อมไหม เขาจะพร้อมเมื่อไหร่ อ่ะ เขาจะพร้อมเมื่อไหร่ดีกว่าเนอะ หรือว่าเขาจะแบบ เขาจะพร้อมแล้วเขาจะมาสานสัมพันธ์กับคุณไหม อ่า จะพร้อมเมื่อไหร่ แล้วถ้าพร้อมแล้วจะมาสานสัมพันธ์กับคุณไหม เดี๋ยวเปิ้ลขอดูหน่อย เด็กถือเหรียญ The Star The Tower ว้าว แฮง เขาไม่ไปไหนเหมือนกันนะ แต่เปิ้ลคิดว่าช้า คือมันจะเหมือนมีความหน่วงค่ะ เนี่ย ตอนนี้เขาเป็นเด็กถือเหรียญ แต่คุณรออัศวินเหรียญอยู่ คือคุณมีความมั่นคงมากกว่าเขา ถามว่าเขาคิดถึงคุณ เขารอคุณ เขาไม่ไปไหนไหม ใช่ แต่ว่ามันก็มีความเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะ คือตอนเขาหน่วง เขาจะหน่วงเลยนะ แต่พอมี The Tower ขึ้นมา เปิ้ลมองว่าพอคุณรู้สึกว่าคุณใช้ชีวิตของคุณได้ โดยที่คุณไม่ได้รอคอยเขาแล้ว มันจะมีการกลับมาโดยที่คุณไม่คาดฝัน อืม เมื่อคุณมีดี The Star มันคือไพ่ของการที่เรากลับมารักตัวเอง พอคุณเหมือนแบบไปอยู่ในจุดที่คุณเป็น best version ของตัวเองแล้ว เปิ้ลคิดว่าเขาก็จะพัฒนาตัวเองไปถึงจุดที่เขาแบบ เออ โอเคละ ไม่กังวลละ ค่อยๆสานสัมพันธ์ ค่อยๆพัฒนาได้ แต่บอกเลยว่าช้าแน่ เพราะว่ามีทั้งแฮง มีทั้งเด็กถือเหรียญนะ กว่าเขาจะเปลี่ยนจากเด็กถือเหรียญมาเป็น เป็นอัศวินเหรียญให้คุณได้ มันคงใช้เวลา The Tower คืออะไรคะ เขาพร้อมแล้วเขาจะมาเลยใช่ไหม หรือยังไง อืม นี่ไง พร้อม ถ้าเมื่อไหร่เขาพร้อม คือไพ่ไม่ได้บอกนะ เนี่ยคิงถือถ้วย เมื่อไหร่ที่เขาพร้อม เขาจะพุ่งเข้ามาให้คุณแบบตกใจเลย แต่ว่ามันจะมาแบบไม่คาดฝัน แปลว่าณตอนนั้นน่ะ มันคงนานแหละ เพราะว่าคุณคงจะแบบ เออ ถอดใจละ ก็รอ รอแบบอย่างที่เปิ้ลบอก รอแบบไม่รอ รอแบบก็ใช้ชีวิตของตัวเองไป ใครเข้ามาก็คุยแหละ ถ้าเกิดยังไม่เจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบทั้งรัก ทั้งชอบ ทั้งหลง ทั้ง ทั้งแบบเป็นเหตุเป็นผลทั้งหมด คือมีความเข้าคุณได้หมด คุณก็จะยังไม่เอา คุณก็ไปเรื่อยๆใช้ชีวิตเนาะ ในขณะที่เขาค่อยๆพัฒนาตัวเอง ค่อยๆแก้ไขเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนโหมดของตัวเองจนเขาพร้อมค่ะ พอเขาพร้อมปุ๊บเขาจะพุ่งมาหาคุณอย่างรวดเร็วเลย เพราะว่าเขารู้แล้วว่าเขารักคุณ แต่ว่ากว่ามันจะถึงจุดๆนี้ เปิ้ลคิดว่า ใช้เวลานานมาก อืม ซึ่งแต่ละคนเปิ้ลก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน แต่พอเมื่อไหร่เขารู้ตัวว่าเขารักคุณ เมื่อนั้นแหละเขาจะมาอย่างรวดเร็วเลย เพราะฉะนั้นการบ้านของคุณคืออาจจะต้องทำให้เขารัก แต่เปิ้ลไม่เห็นว่าคุณต้องไปพยายามอะไรเยอะแยะนะ คุณเพียงแค่ทำตัวเองให้ดี รักตัวเองมากขึ้น เป็น best best version ให้ได้ พอเขาหันกลับมาดูคุณว่าเฮ้ยทำไมคุณแบบดูดีนู่นนี่นั่น เขาจะไม่อยากเสียคุณไปค่ะ และสุดท้ายเขาจะนั่งคิดทบทวนกับตัวเองว่ามันคือความรักหรือเปล่า พอเขารู้ตัวว่าเขารักคุณแล้วเขาก็จะกลับเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณเนาะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้เปิ้ลก็ค่อนข้างมั่นใจว่า มันไม่จบ อืม แต่แค่เขาตอนนี้เหมือนเขายังไม่รู้ตัวว่า เอ้ย มันคือความรักหรือเปล่านะ เขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้จริงๆไหม แล้วถ้ากลับเข้ามามันจะยังไงไหม นู่นนี่นั่น ซึ่ง เราไม่สามารถไปบังคับให้เขาทำอะไรได้เนอะ เหมือนเวลาเราอยากได้อะไร คือแก้ที่ตัวเองง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็แก้ที่ mindset ของเราค่ะ ใช้ชีวิตของเราอย่างมีความสุขเพื่อรอคนที่ใช่ ถ้าเกิดคนคนนี้คุณคิดว่าเป็นคนที่ใช่ของคุณจริงๆ คุณก็ต้องรอนะจ๊ะ อ่ะ โอเค พลังงานวันนี้ประมาณนี้หวังว่าจะถูกใจกัน ใครตรงบ้างก็มาพูดคุย Energy มันต่อเนื่องกับคราวที่แล้วไหมนะ <laughs> อ่ะ มา แล้วพบกันใหม่วันพระหน้าแล้ว วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย